มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวอภิมหาเฮงถูกเลขท้าย ศูนย์ศูนย์ จุกๆ สี่ร้อยสิบห้า ใบ ภายหลังการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยผลการออกรางวัล รางวัลที่หนึ่ง หมายเลข สี่แปดสอง เก้าหกสอง เลขท้ายสองตัวออกหมายเลข ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และเลขหน้าสามตัวคือ หกสี่แปด และ ห้าหกหนึ่ง ส่วนเลขท้ายสามตัวคือ เก้าหนึ่งเก้า และ สี่เก้าสาม ปรากฏว่ามีผู้โชคดีนะคะ ชีวิตพลิกผันชั่วข้ามคืนกลายเป็นเศรษฐีรายใหม่ ซึ่งไม่ใช่แค่รางวัลใหญ่ แต่รางวัลเลขท้ายสองตัวก็เฮงได้เหมือนกันค่ะ เช่นเดียวกับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ความเฮงให้ดูเต็มๆหลังเธอเองถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว หมายเลข ศูนย์ศูนย์ มูลค่ารางวัล สองพัน บาท เจ้าตัวโพสต์ดังกล่าวระบุว่ากรี๊ดคุณแม่ขอพรนวราตรีเก้าวัน อย่างตั้งใจได้จริงๆ คัจฉาคเนเทวาลัย มีอยู่จริง แม่ฉันเลิศมาก แปดแสนกว่ากับเพิ่งหาเจอ หมื่นหก โอ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์ สี่ร้อยเจ็ด ใบ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ